ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ใกล้หม้อซ้อน สิเห็นเจาะตอนแกงปลาซั้นแหล้ว รอเวลาบ่ทันเหิงบ่ทันเหิงสิซุ่มเริง คือจั่งน้ำนี่แหม อันเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่า มีคำสร้อยพลอยนิลก็ยังสิ้นค่าเดะ บ่คือมีศรัทธาอยู่ยั้ง จั่งค่อยมั่นมั่นยืนหมื่นปีเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าตอนนี้ใกล้หม้อซ้อนสิเห็นตอนแกงปลารอเวลาทันเหิงสิซุ่มเริงคือน้ำ ก็หมายถึงว่าก็ผู้เพิ่นมีเอ่อสติปัญญาเพิ่นแลเห็นไปข้างหน้าเพิ่นว่า อ่าโลกเฮานี่ มีความเดือดร้อน เอ่ออยู่คนบ่อยู่ในศีลในธรรมก็ต่อไปก็สิมีผู้ดีมาช่วยเหลือ ค้ำจุนขึ้นมาก็สิค่อยเย็นคือน้ำนี่พะนะว่าเออเฮาก็เบิ่งไป ทุกสิ่งทุกอย่างโลกนี้บ่มีหยังสิแน่นอนอีหลีอีหลีเลยว่าซั่นเถาะอันเพิ่นว่าแต่ว่าเฮานี่เด้อ ให้คิดว่ามีคำมีคำสร้อยพลอยนิลก็ยังสิ้นค่าอยู่เดะ เงินคำแก้วมีเงินมียศถาบรรดาศักดิ์มีหลายปานใดก็ตาม แต่ว่าเฮาบ่มีศรัทธา ศรัทธาใจตั้งมั่นอยู่กับศีลกับธรรมอยู่นำบุญนำกุศลแล้ว เอ่อมันบ่มั่นบ่ยืน อายุก็บ่ยืน แล้วก็ความเป็นอยู่ก็บ่ดี มีแต่ผิดหวังมีแต่ซ้ำซากไปอยู่เรื่อยๆเพิ่นก็ว่าเนาะ ตาดีแต่ว่าใจบอด มีคนมาบอกให้เอาแต่ให้เอาให้ดูของเบิ่งดีๆแนวดีๆ เขาก็บ่สนใจ เฮ็ดผิดทำผิดคิดว่าถูกบาดนี้ว่าว่าว่าเจ้าของทำถูก เว้าผิด คิดว่าแม่นบาดนี้ เว้าผิดคิดว่าแม่น เอ่อจั่งซี้ไปอยู่ไสไปอยู่ไสก็มีแต่ล่มแต่จมอย่างเดียวคนแบบนี้ว่าซั่นเถาะตาดีแต่ว่าใจบอดเอ่อมีคนมาบอกก็บ่ บ่สนใจว่าซั่นเถาะไปไม่เอาไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นล่ะว่าซั่นเถาะมันก็เลยเป็นคนที่ต่อไปไปอยู่ไสก็สิลำบากเด้บ่เบิ่งเพิ่นน่ะ จะชั่วจะดีอยู่ที่ใจเราอยู่ที่การกระทำอยู่ในใจเฮาคิดออกมาแล้วคิดว่าถูก เอ่อคิดว่า คิดจะถูก จะผิดใจตนเรานี่ใจของเฮานี่ฮู้เองรู้เองสิชั่วสิดีก็อยู่กับเฮานี่ล่ะ สุขทุกข์ อ่าใจเฮาเป็นผู้สร้างผู้ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อสิดีสิชั่วสิสงบสิสุขก็อยู่กับตัวของเฮาใจของเฮาสิพิจารณาเบิ่งเด้อผิดถูกชั่วดีก็ให้พิจารณาเบิ่งเอานั่นล่ะทุกอย่าง